มีแต่เปลี่ยนมุมกล้องนิดหนึ่ง
เออ ได้แล้ว เอาลงมาไหม
เขา
เฮ้ย อยู่ดิ
โอ้
ฮะ เอ้ย อ้าว แฮงดำกว่าเก่า แฮงมืดกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
แว่นเขาโคตร
เออ ระวังหนังทับแว่นตัวเอง
มืดมากเลย อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ มันแจ้งแล้วมืด
มืด
มันแจ้ง มา มา มา
แสงหา
อุ้ย ทำไมมันหนัง
สบายดี อุ้ย หน้าดำ ใส่ฟิลเตอร์ก็ได้มั้ง
<laughs>
เออ ใส่ฟิลเตอร์ ใส่ฟิลเตอร์ก็ได้
ใช่ ว้าว
พี่น้อง ตอนนี้เขาก็มาแบบอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ แบ่งมันก็มาทางหน้าพี่แหละ
อยู่ข้างหลัง
<laughs> พี่น้อง เข้ามาหลาย เข้ามาแล้ว มาเบิ่งพวกเฮา
คนหนึ่ง คือเองเองบ่ อันนี้เบิ่งเองบ่
ใครก็บ่ฮู้เบิ่ง สบายดีพี่น้อง เอฟซี สวัสดีค่ะ คุณพี่พวงหั่น คุณพี่เพียงมาแล้ว
บ่ใส่ไม้บ่
บ่ไปใส่ไม้ มื้อนี้ทำไมบรรยากาศ เข้ามาคนค่ะ มาเบิ่งบักลายเนี่ย มาในทุ่งนาทุ่งไฮ่ พี่น้อง
บ่เห็นหน้า
อะไร มันอย่างนี้มันก็ดีเนาะ สบายดีสาวนุ้ยคนสวยน่ารักจังเลยครับ สบายดีว่ะน้องลิงน้อย สวัสดีค่ะ เขามืดขึ้นมาเขามา ค่ะ เรือเอฟซีทั้งหลายแหละ มืดค่ะ มาพบพ้อกับสาวนุ้ยแล้วก็เด็กๆ ฮากะไล่งัวแล้ว หาเบิ่งคลิปไล่งัวเดี๋ยวว่ามันสิเฮฮาปาร์ตี้ส่ำใด
สปอย หึ ทำไมสปอย
เขาสปอยไว้ให้เอฟซีเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเขาอ่านเมนต์ก่อน เหมือนเลย หนังท้องเขา เอ้า พุงออก
พุงออก
สวัสดีผู้งาม ผู้สาว ผู้บ่าว มาสวัสดีเด้อ เขาผู้พ่อกับพ่อเขาทั้งสี่สาว Powerpuff Girl
โอ้ เขาก็มีสามคน
เจ้าแบ่งบ่แม่น เจ้าแบ่งเป็น Powerpuff Girl ใช่แล้วพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืม ปามุ้ยยังไม่พูดอีกบ่วะ อย่าแล้วหรอก ให้เราปากเกิดไปเลยพี่น้อง
ว่าแบบนี้
สบายดีเด้อ วันนี้มาทำไม มาไวแท้วะ มื้อนี้เฮามาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศภายในสวนอ้อยเนาะ ที่แบบมื้อนี้เขาเจ้ามามัดอ้อยนะมื้อนี้ค่ะ
มาไลฟ์สดเขาก็มากิน
ฮะ
มาไลฟ์สดเขากลับมากิน
มากินโชว์นะพี่น้อง บางเทื่อได้เงินคือสาวพร สาวพรนอนไลฟ์ก็ยังได้เงิน แต่สาวนุ้ยนั่งกินจนสิตายก็บ่ได้เงินจักกีบเด้อ มัดผมบ่สวยเลยน้อง สาวนุ้ยฮ้อนเนาะ สาวนุ้ยฮ้อน สาวนุ้ยก็ต้องมัดเนาะ หัวสาวนุ้ยหาบ่ได้สระ หัวสาวนุ้ยเถิกอะ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮาแหน่เด้อเนาะ อย่าบอกเด้อว่าสาวมุ้ยได้แต่ยิ้มอีกว่ะ จักไผ แม่นเพิ่นมีแต่ยิ้มพี่น้อง มื้อนี้ลองไลฟ์สดอยู่ บ่มีไผเว้า นั่งซื่อๆ เนาะ
นั่งกิน
ลองแบบบ่ต้องเว้ากับ FC แล้วก็นั่งอยู่แล้วล่ะ มันสิมีคนเบิ่งเฮาบ่
เขาสิด่า
แบบสิมีคนเบิ่งเฮาบ่ เฮาสินั่งซื่อๆ เนาะ นั่งซื่อๆ บ่เว้าบ่ปากนะ คุณพี่ตาลบอกก็เพราะน้องนุ้ยไม่สวยเท่าสาวพรนะ คนก็เลยบ่เอาเงิน <laughs> อาจสิแม่นเนาะ อีพ่อบ่มีลูกสาวของสาวนุ้ยมาเป็นลูกได้บ่ ได้เนาะคุณพ่อ เอาเด็กๆ นี่มาเป็นลูกตื่มเลย
อย่า
เมื่อใดเข้าโรงเรียนเด็ก
เดือน 9
ของข้อยเดือน 9 วันที่ 1
ปามุ้ยคิดถึงนะวะ วิธีสำเนา
มึงบ่กินบ่
เอาอึ่งต่อยปากสาวมุ้ยเดลิงน้อยวะ อึ่งบ่มี สาวนุ้ยจับกินมาแล้ว ยังก็คนที่บอกให้ปามุ้ยไลฟ์สดจะให้ค่าขนมอยู่ไหนตอนนี้ จัก ผู้ไปใช้อะ มาเว็นโพดวะ กลางคืนจะไปหากบหาเขียดเลยก็ต้องได้มาเว็น กลางคืนคาก้านเขียดก็เลยต้องได้มาเว็นนะพี่น้อง มาแล้วกับปะไอ้อ้ายฟ้าวนำเวียก เข้าใจเด้อ พี่น้องเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางนี้เด้อ แล้วก็สบายดีพี่น้อง FC ทั้งเท่าไหร่นะ จักคนวะ
ทั้ง 29 39
39 ท่านเนาะ
แม่นบ่ นั่นแหละ
ช่วงนี้ฝนตกบ่ปามุ้ย
โคเวอร์สาวนาง
ฝนเซาตกตั้งแต่มื้อน้ำท่วม
โคเวอร์สาวนาง
สาวนางเหรอ
โสดเด้อ
โสดเด้อ สบายดีทุกคน กินอะไรเนาะ คือเป็นตาแซ่บคักว่ะ กินทอดหมากกล้วยเลยพี่น้อง คนค่ะ ปามุ้ย วันนี้พี่เพิ่งเลิกงาน
3 ทุ่ม
น่าจะแม่น 3 ทุ่มละ บ่าวเฒ่า สวัสดีสาวๆ และน้องๆ ทุกคนเด้
โอ้ย หมดแล้ว
สบายดีเด้อ
ไปถิ่มหมดละ ใครจะกิน
ไปนี่ละ นกเค้า นกเค้าแมวบ่มีบ่ที่จับอยู่บนหัวน้องลิงน้อย นกเค้า เออ <laughs> ผมอันนี้มันเป็นนกเค้า อันนี้ฮังกระจอกเทศ ฮังนกกระจอกเทศเอง
อยู่ได้จะบอก
สวัสดีครับน้องสาว ที่กรุงเทพฝนตกหนักมาก รถติดอยู่บนถนนยังไม่ได้กลับบ้านเลย โอ้ แม่นบ่ อยู่กรุงเทพฝนตกเด้อพุ้นนะ พี่ว่าสาวมุ้ยต้องเป็นอะไรสักอย่างแหละถึงไม่พูดใช่ไหม น่าจะอยากตายหรืออยากหยังพี่น้องก็บ่ฮู้เนาะ น้องนุ้ยมื้อนี้มากับคนใบ้เปล่า อาจจะไม่ แรงมาก คันหัวเด้
เอากะคัน
ยังนกกระจอกเทศ
หัวเราะหน่อยน้องนุ้ย น้องนุ้ยบ่มีเรื่องให้หัวเราะ น้องนุ้ยก็บ่หัวเราะเนาะ พี่บ้าที่อยู่ซื่อก็สิหัวเราะ
ตอนนั้นเป็นสัก
ตอนไหน
คลิปเจ้าเปิด
ตอนไหน
เจ้ามีแต่หัว
ตอนนั้นสาวนุ้ยน่ะอาจจะแบบ เส้นเอ็นหลุด โอ้ย เสื้อข่อยมันออก แล้วพุงเท้าพวกนี้ก็ออก ดึงขึ้น
เธอก็อย่าใส่แต่เอวลอยมา
โอ้ มีเสื้อหนู
เออ นุ้ย พุงมันคือเห็นอะ ในกล้องก็บ่เห็น
อยากให้หลานปามุ้ยได้เลย คือเขาน้อย อายุจะเยอะค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลาย เอ้า สาวฝนโทรหาสาวนุ้ยเห็นไหม สาวฝนสิหนีไปเวียดปะสาวนุ้ยแล้ว สาวนุ้ยก็สิคิดฮอดสาวฝนแล้ว ปาฏิหาริย์พี่น้อง อ่านเม้นต์แหน่เด้อ โดย
โทรศัพท์ตัวแรก
เฮาสิบอกว่าน้องเนาะพี่น้อง ให้พี่น้อง ให้พี่น้องจริง
ๆ เฮาสิมาลุ้นกันว่าไผสิอดหัวได้เนาะ สี่คนนะเดินแบบบ่ปากเลยกะไผสิอดหัวได้ ลอง ไผหัวผู้นั้นจะได้เสีย ถืกบิดหูเนาะ หรือถืกยุมหัว หรือถืกเอากระตุกเคาะหัวหั่นเด้เนาะ
โอเค
นะ เริ่มเลยเด้อพี่น้อง เป็นพยานให้เด้อ ผู้ใดหัวก่อนผู้นั้นจะถืกยุมหัวเนาะ
กระตุกเคาะหัว
เออ กะ
ยุมหัว
นี่กระตุกเฮาก็มีแล้ว หนึ่ง สอง สาม พร้อมแล้วบ่
ມາ ຕີແລ້ວ.
ນ້ອຍ.
ນ້ອຍ ມາ.
เธอแรงมากนะ
ທາງໜ້າ ອ່ະ ມາ. ເອົາຫົວມາ ນີ້ ເອົາແບ່ງຕີແລ້ວ. ເຮົາຈະໄດ້ຖືກຟາດຫົວເນາະ ຜູ້ໃດຫົວຈະຖືກຟາດຫົວເນາະ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາໃໝ່ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເຮົາເດີ. ເຮົາຈະມາຫຼິ້ນເກມ ຜູ້ໃດຫົວກ່ອນ ຜູ້ນັ້ນຈະໄດ້ຖືກກະຕຸກຟາດຫົວເນາະ.
ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ເລີ່ມ.
ເອົາເລັວ ເອົາເລັວ ເອົາເລັວ. ມາ ເອົາໃໝ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ຫົວເບິດບໍ່ໄດ້ ຈະມາຫົວ.
ເຈົ້າຫົວກ່ອນ.
ຕອນໄອ້ມຸ້ຍໄດ້ ເຈົ້າກະຫົວຄືກັນ.
ເອົາມາ ມາ ມາ.
ມາເລີຍ ຕຶກ.
ເອີ ມາ. ມາ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ຈັກພີ່ນ້ອງພິມຫຍັງມາບໍ່ຮູ້ເດີ ພີ່ນ້ອງ ກາຫຼິ້ນເກມຢູ່. ມາ. ນ້ອງເບັງຍັງບໍ່ຖືກຕີຈັກເທື່ອ.
ນີ້ເປັນໄອ້ໜຸ່ມ.
ນີ້ ເອີ
ຕຶກ.
ມາ ມາ.
ແປັບໜຶ່ງ.
ມາ ເລີ່ມເລີຍເດີ.
ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ. ຫົວພ້ອມກັນ.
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 ເອົາໃໝ່ ເພງນີ້ບອກເອົາເດີ ບອກເອົາພ້ອມກັນ ເອົາໃໝ່.
ຕຶກ. ໜຶ່ງໄປເປີດຜົມໄອ້ມຸ້ຍເຫັນຍັງ? ດຽວນີ້ແຫຼະ ຕຶກ.
ມາ ເອົາໃໝ່ເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ມາເລີຍ <laughs> ນາງນ້ອຍ. ຫົວຈະບອກ
ເຂົ້າມາກໍຊິເວົ້າເຮົາເປັນບ້າ.
ກໍຊິວ່າ ໄຫ້ พี่น้องทั้งไห้ทั้งหัว พี่น้องมาเด้อ นี่อ่ะ
ตึก
แป๊บนึง
ມາແລ້ວ ນັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ນ້ອຍ ຈະຄືແຕ່ຫົວລູກ ນາງນ້ອຍຫົວເພິ່ນສີໂນເລີຍເນາະ ເຜື່ອວ່າເລືອດລົງໃສ່ສະໝອງໄຫຼອອກມາແລ້ວ. ມາ ເອົາມາ ມາ ເຈົ້າກໍຢ່າແນມໜ້າລາວ ເຮົາຕ້ອງ
ແນມໜ້າເອື້ອຍມຸ້ຍຫັ້ນນະ.
ເຮົາຕ້ອງເຫັນແນວໃດ ເຫັນເຖົ້າແບັງຫົວ ພໍເຖົ້າແບັງແມ່ງໂມຍຖືກຕີເລີຍ.
ເອົາ ບໍ່ຕີ.
ຢ່າລຸມຊັ້ນນະ.
ມາເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ເຮົາໄມ່ຕິຕີເຂົານະແບັງ.
ເຫັນບໍ່?
ເຂົາຖືກຕີໄດ້.
ເອີ ໜ້ອຍຖືກຍຸງກັດໃນຄໍນະ.
ອ່ະ ຕົບໃຫ້ແດ່.
ບໍ່ ມັນແດງ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ຍຸງກໍເລີ່ມມາເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ. ນາງນ້ອຍ ນາງນ້ອຍ ມາ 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 ຈະໄປນັ່ງທາງກາງເລີຍ ນາງນ້ອຍມີແຕ່ຫົວ. ມາເລີຍ ຫຍັບມາ ນີ້
ມາ.
ວ້າວ ມາເລີຍ ຈັ່ງຊິຮູ້. ມາ ມາ ເລີ່ມໃໝ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ນາງນ້ອຍຫົວອີກແຫຼະ ມາ.
ກໍບໍ່ຮູ້ຊິແນມຫຍັງ.
ແນມທ້ອງຟ້າ.
ແນມຫຍັງເຂົ້າກັບຫົວ ເຫັນເປັນໜ້າເຖົ້າແບັງ.
ສົງໄສຫາກະມາອ້ອຍປົງເນາະ. ຫາແບັງຕິ ຍຸງກໍເລີ່ມຫາມເຮົາແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາເລີ່ມແບບທົນຍຸງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຍຸງປະມານຈັກໂຕມັນຫາມເຮົາໄດ້?
ຍຸງແບບໜ້າຈະປະມານ 1000 ຫຼືປະມານ 10 ກິໂລມັ້ງ.
10 ກິໂລ ອັນນັ້ນເນາະ 10 ກິໂລ. ເອີ ໜ້ອຍນຳເຮົາ.
มาเลย มา
เอา
ทางน้อยสงสัยเกลียดแค่เลยปาดมาอย่างเงี้ย
แอม
ทางน้อยได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ ยุงกัดด่าสัตว์เลยพี่น้อง
เอา
ยุงกัดข่อยพี่น้อง เกาก้นก่อนจักบาท
หนึ่ง
เอา
สองสาม
มา
ผมเห็นบ่อ่ะ
พี่น้อง ยุงกัดข่อยหุ่นแหงเลย
มันคือหมากัดเจ้าแท้
สงสัยคนเนื้อหอก
พ้องกัน
พร้อมกันเลยเจ้า
แน่
เจ้าเด้อพี่น้อง
แน่แม่นอ้ายเอ้ยมุ้ย
เจ้าเด้อ เจ้าเจ้า
แป๊บนึง
ยับขึ้นมาเด้อแบงค์ยับขึ้นมา
บ่บ่ยับ หนึ่งสองสาม เออดูหัว ดูหัว
บ่ยังหน่อยหัวก่อน
เอา
เนาะเห็ด
เจ้าเจ้าตัวนี้เจ้า
เอา
ใหม่เอาใหม่
สาม สอง หนึ่ง หน้าเขาคือแบบดกถือบัง
กันเลย มาเลย โอ้ยยุงกัดเด้อพี่น้องเอ
ไป้มันนี้เฮาก็สิลาพี่น้องเลยเนาะ
ย ยุงเริ่มกัด
ยุงก็เริ่มกินก้น
ต้องอ่านคอมเมนต์ก่อนหน่อยหนึ่ง
เก้าก่อนเด้อพี่น้อง ยุงกะกะยุงคัดเท้าเลยเนาะ
อ่ะ พี่น้องว่าหยังบ่ฮู้เนาะ บ่ได้อ่านเม้นต์เลย
มีแต่หัว
มาแต่หัวอย่างเดียวเนาะพี่น้อง
มื้อนี้เรามาสร้างความเฮฮาพี่น้องเนาะ ถ้าว่าพฤติกรรมหรือว่าการเฮ็ดไลฟ์ในมื้อนี้เราเฮ็ดผิดพลาดใดก็ขอให้พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศ
ฮะ เออ หน่อย
ให้อภัยเฮาเนาะ เฮาก็เฮ็ดด้วยความม่วน ความเฮฮา และก็พาเด็กๆ มาสร้างความเฮฮาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับไลฟ์นี้ก็กราบขอบพระคุณผู้ที่เข้าเบิ่งคลิปเฮาแล้วบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ปกติเวลาเฮาไลฟ์สดแหละ เฮาอาจจะบ่ได้อันน่ะหลาย ได้เงินหลายเนาะพี่น้อง บ่ส่ำเฮ็ดคลิป เพราะว่าส่วนหลาย FC จะมักข้ามโฆษณาเนาะ แต่ก็พยายามให้ FC เปิดใจกว้างๆ เมตตาเอ็นดูเฮาหลายๆ นี่เด้อ เบิ่งโฆษณาให้เฮานี่เด้อ สำหรับไลฟ์นี้ขอจบไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย
See you next time. Thank you. Bye bye.